สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะสอนวิธีการติดตั้งฟอนต์นะคะสำหรับ ibispaint อย่างง่ายเลยนะคะ ก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้จากเว็บไซต์ข้างนอกนะคะ ก็เข้ามาที่ ibispaint Gallery ของฉันแล้วก็เครื่องหมายบวกนะคะ ก็เพิ่มผืนผ้าใบเข้าไปนะคะแล้วก็สามารถเลือกได้ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็กดโอเคเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากระดาษเปล่านะคะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มฟอนต์นะคะ ก็เข้ามาที่เครื่องมืออักขระนะคะ หรือว่าตัว T ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นการ เพิ่มตัวหนังสือหรือว่าตัวฟอนต์ของเรานะคะ ก็อาจจะเพิ่มข้อความเข้าไปก่อนก็ได้นะคะ หรือ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ สมมติว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือตัว T แล้วก็ แตะที่พื้นที่ว่างสีขาวนะคะ ก็จะขึ้นคำว่าเพิ่มข้อความ เรากดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็จะมี pop-up ขึ้นมาทางด้านล่างขวามือนะคะ จากนั้นเราเลือกคำว่าฟอนต์นะคะ ก็จะมีอันนี้ก็คือแท็บแรกก็คือจะเป็นฟอนต์ทั้งหมดนะคะสำหรับรายการโปรดก็คือเราติดดาวไว้เพื่อจะให้ใช้ได้ง่ายนะคะสำหรับ เราต้องการเพิ่มฟอนต์ให้เราเลือกที่เครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวกตรงนี้เวลาเราคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะลิงก์ไปที่หน้าของ Google นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์นะคะที่รวมฟอนต์ต่างๆนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกได้นะคะ ก็คือเราเลือกเป็น แบบฟรีนะคะ ก็สามารถได้เลยนะคะ ก็คือคลิกเข้าไปเว็บไซต์ไหนก็ได้นะคะ ที่เขาแจกฟรีนะ มันก็จะขึ้นหน้าเว็บต่างๆให้โหลดนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแบบนี้นะคะ ก็ สมมติว่าฟอนต์หมาจ๋านะคะ เราต้องการฟอนต์นี้นะคะ เราก็คลิกได้เลยนะคะ มันก็จะลิงก์มาที่ หน้าที่เราให้เราโหลดนะคะ ตัวนี้ก็อ่าน ข้อความอ่าน ข้อจำกัดของเขานะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือจะให้ ดาวน์โหลดนะคะ สำหรับตัวฟอนต์หมาจ๋าก็จะเป็นใช้งาน ฟรีนะคะ เราก็ สามารถโหลดได้เลย กดโหลดเข้าไปได้เลยนะคะ กดที่ดาวน์โหลดนะคะ ตรงเมนูแถบด้านล่างมันจะขึ้นว่าแบบอักษรได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็กดโอเคนะคะ เราก็สามารถปิดไปได้เลยนะคะ ถือว่ามัน เข้ามาได้แล้วเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นแถบสีฟ้าตรง คำว่าหมาจ๋าแล้วก็ตัวอย่าง อันนี้คือหมายถึงว่าเราได้เพิ่มฟอนต์เข้าไปใน ibispaint เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะใช้งานได้ง่ายเห็นชัดเจนแล้วก็สามารถกดติดดาวได้แบบนี้นะคะสำหรับฟอนต์อื่นๆ เราก็สามารถกดเครื่องหมายบวกแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้นะคะ มันก็จะขึ้นให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องดาวน์โหลดลง iPad หรือว่า มือถือของเรานะคะ ก็สามารถติดตั้งได้ผ่านลิงก์ด้านนอกได้เลยนะคะ เราลองพิมพ์ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์หมาจ๋านะคะ ที่เราโหลดเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดฟอนต์ได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์เทคนิคดีๆกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ โอเคค่ะ